ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัฐนะครับเราพบกันจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนประจำที่ลพบุรีนั้นยังไม่จบนะครับวันนี้คุณนรพรพจเมียนลงพื้นที่ไป หลังจากเจอน้องทั้งสองคนมีจดหมายที่น้องบางคนเนี่ยเขียนแล้วก็ส่งถึงมือน้องกิ๊กนรพรนะครับตัดพ้อถึงเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียนล่าสุดทางคุณครูประจำหอพักครูประจำชั้นรวมไปถึงท่านผอ.ออกมาชี้แจงความจริงทั้งหมดแล้วชี้แจงว่าอย่างไรตรงกันหรือไม่เดี๋ยวเกาะติดเรื่องนี้กันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเกิดขึ้นหลายคนตกใจครับตำรวจคอมมานโดบุกไปรวบตัวช่างภาพ แล้วเป็นช่างภาพชื่อดังประจำกองประกวด นางงามเวทีใหญ่ที่ผ่านมาแต่ก่อเหตุมาร่วมเป็นปีแล้วนะครับมีหมายจับติดตัวด้วยไปมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการข่มขืนกระทำชำเราเจ้าตัวยังปฏิเสธเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันว่าสุดท้ายทำจริงหรือไม่นะครับ เริ่มกันที่โรงเรียนที่ลพบุรีเลยครับปรากฏว่าหลังจากที่เจอตัวน้องสองคนนั้นออกจากโรงเรียนประจำแห่งนี้ไปแล้วก็ไปพบเนี่ยจุดนี้ห่างไป สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรจากโรงเรียน ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนนี้ตอนทุ่มสี่สิบนาทีนะครับปรากฏว่า คุณนรพรพจเมียนของเราลงพื้นที่ไปเกาะติดคดีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย หลังจากที่พบตัวเรียบร้อยน้องก็กลับมาแต่มันยังมีเรื่องราวที่ต้องตามต่อมากพอสมควรด้วยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ายังมีหลายจุดนี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่เจอที่ท่อ และน้องมาหลบอยู่ตรงนี้สองคนนะครับนี่ครับ ปรากฏว่า ระหว่างเส้นทางเนี่ยนี่เป็นรองเท้าที่เจอ ระหว่างเส้นทางน้องก็ดูแลตัวเองนะครับทั้งการไปตกปลาแล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดไฟเพื่อย่างปลารับประทานไประหว่างที่ประทังชีวิตไป กลางคืนก็นอนที่ไร่อ้อยด้วยอันนี้เป็นจุดที่เจอนะครับ
มีกันทุกที่ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เจอเมื่อคืนนี้เนี่ย
แต่อยู่ที่ว่าเด
วันนี้ระหว่างที่ลงพื้นที่ไป มีน้องนักเรียน หยิบกระดาษเป็นกระดาษแผ่นนี้เนี่ยแหละครับกระดาษแผ่นนี้แหละครับเหมือนเหมือนเป็นจดหมายฉบับหนึ่ง แล้วก็มีใจความบางอย่างที่บอกกับพี่ๆสื่อมวลชนนี่นะครับ มีโดยสรุปนะครับมีทั้งความอัดอั้นความอึดอัดของระบบโรงเรียน แล้วยังมีข้อเสนอจากทางผู้บริหารให้ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วก็มีรายได้วันละห้าสิบบาทอาจจะไม่คุ้มแล้วอาจจะได้เรียนหนังสือไม่เต็มที่หรือไม่ ปรากฏว่าอันนี้อีกจุดหนึ่งน้องๆก็เขียนเอาไว้เด็กๆไม่ค่อยได้เรียนรู้ เรื่องการไว้ผมผมสั้นเครื่องไฟฟ้าไม่ให้ใช้โทรศัพท์ถูกยึด อาจจะมีโทษเรื่องของการพักการเรียนหรือหาความสุขแทบไม่ได้กีฬาก็เล่นไม่ได้ด้วยเดี๋ยวต้องฟังความให้ครบนะครับเพราะว่าล่าสุดปรากฏว่า คุณครูประจำหอพัก คือคุณครูหิรันพวงเย็นนะครับ
ก็คือ
ทำโทษคนที่ทำนะคะ
ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ก็คือทำโทษ
หนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของรุ่นพี่ที่อาจจะมีพฤติกรรมการทำร้ายร่างกายในบางจุด
ก็ก็มีอยู่แล้วหลังจากนั้นก็คือเราเราก็ไม่ได้รู้อีก
อันนั้นบอกว่าทำโทษไปแล้ว
เพราะว่า
ส่วนปัญหาอื่นๆเนี่ย
เขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูด
ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
ไม่มาเล่าให้เราฟังบางบางเรื่องเราก็ ก็คือทำโทษคนที่ทำนะฮะ ก็คือทำโทษ เอ่อให้เขาพัฒนาบ้างให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็มีอยู่แล้วหลังจากนั้นก็คือเราเราก็ไม่ได้รู้อีก เพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาเล่าให้เราฟังบางบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะไปรู้ได้อย่างเงี้ยฮะ
นี่ฝั่งคุณครูประจำหอพักนะครับทีนี้ทางท่านผอ.วันนี้ออกมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งก็บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังปรากฏจดหมายผอ.ชี้แจงหลายเรื่องนะครับต้องค่อยๆฟังเหมือนกันบอกว่าเรื่องการไว้ผมยาวและใช้โทรศัพท์นั้นเป็นสิ่งที่อาจจะไม่จำเป็นต่อน้องๆที่ผ่านมายังไม่เคยมีน้องๆนั้นออกมาเรียกร้องหรือว่าเปิดเผยความในใจนี่น่าจะเป็นครั้งแรก ส่วนเรื่องของการเรียนเกษตร ถือเป็นวิธีการเรียนการสอนวิชาหนึ่งเพื่อให้มีทักษะในการดูแลตัวเองได้ และก็ยืนยันไม่ได้ให้ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วส่วนค่าตอบแทนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั้นผอ.ยืนยันว่าเป็นการกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน หลังจากนี้จะเดินหน้ากำชับให้คุณครูนั้นมอบความรักให้กับนักเรียนแบบคุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เรามีวิธีการจัดการเรียนการสอนของเราไอ้การทำงานน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในการพัฒนาเด็กครับผม ไม่ใช่ว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำทุกวันแล้วทำเป็นไปไม่ได้หรอกครับเราให้เด็กทำงานเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราให้ทำเกินตัวนะฮะ
หมายเอ่อ
คือเราก็ให้ทำตามศักยภาพเด็กนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานหนักหนาสาหัสเพราะว่าเราให้ทำตามเป็นกิจวัตรประจำวันที่
หมายความ
เนี่ยครับล่าสุดนั้นศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีก็ลงพื้นที่แล้วแล้วก็กำชับก็ให้มีการปรับปรุงแล้วก็พูดคุยกับทางคณะผู้บริหารด้วย นี่ครับลงมาพื้นที่วันนี้ขณะเดียวกันก็มีบรรดาศิษย์เก่าหลายท่านนะส่งข้อความมาบอกเราเหมือนกันก็ฟังความครบทุกฝ่าย บอกว่าที่โรงเรียนนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอย่างที่คาดการณ์กันนะครับแล้วก็บอกด้วยว่ารุ่นพี่เนี่ยก็เรียนจบกันมาได้นะครับทำก็ทำตามหน้าที่ทำตามการเรียนการสอนซึ่งมันก็ดีมากๆให้ความรู้ความรักความสามัคคีกับครูนักเรียนช่วยกันทำงานแบบนี้อันนี้ก็ย้ำว่าเธอนั้นเป็นศิษย์เก่าด้วยนี่นะครับย้ำด้านล่างบอกว่าผอ.และฝ่ายบริหารก็คิดกันมาดีหลักสูตรต่างๆนั้นก็ทุ่มเทเรื่องการเรียนการสอนต่อไปก็ฟังความครบทุกฝักฝ่ายแต่เดี๋ยวรอ อาจจะมีการปรับปรุงในบางช่วงนะครับเพราะมีการพูดคุยจากทางศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ขยับตัดกลับมาที่กรุงเทพนะครับปรากฏว่ามีเรื่องราวที่หลายคนก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในกองประกวดเวทีใหญ่ๆเวทีนางงามเนี่ยก็จะมีช่างภาพ วันนี้ตำรวจคอมมานโดช่วงบ่ายนะครับลงพื้นที่ไปและไปรวบตัวพ่อหนุ่มคนนี้แหละครับ เป็นช่างภาพ นายธนวัฒน์ ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับด้วยนะครับ ข่มขืนกระทำชำเรา แล้วก็รวมไปถึงจับกุมได้ที่
คือเรารู้จักกับน้องเขายังไงบ้าง
ก็รู้จักอยู่แล้วนานครับ
คลองห้า ย่านคลองหลวงปทุมธานี ชุดสืบสวนก็ไปสืบสวนมาว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับ และปรากฏว่าหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักที่ตรงนี้แหละครับ พอขับรถออกมาจังหวะนี้เลยแสดงตัวเข้าจับกุมในทันที ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่ง พอไปสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย เจ้าตัวเปิดใจกับตำรวจกับพนักงานสอบสวนนะ ยืนยันว่าใช่ผมนี่แหละครับที่เป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่เรื่องการกระทำชำเราหรือการข่มขืนนั้นเป็นอย่างไรฟังบางช่วงดูครับ
สรุปแล้วคือเราไปก่อเหตุจริงไหม
ผมไม่ได้ทำครับ
ไอ้ที่ไปก่อเหตุกับน้องมิสแกรนด์ที่ปทุมธานีอันนั้นคือยังไงครับเราอยากจะบอกว่าไง
มันไม่จริงอะครับมันเป็นมันไม่ใช่เรื่องของนี้นะครับ
อ่าแต่น้องเขาบอกว่าเราไปกระทำชำเราเขานะ
เราก็สนิทกันครับ ผมว่า
ไปสนิทกันยังไงครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้มันไม่มีอะไรอะครับ
คือเรารู้จักกับน้องเขายังไงบ้าง
ก็รู้จักอยู่แล้วนานนะครับ
อ่า
เนี่ยครับปฏิเสธอยู่ทีนี้วันนี้คุณนิด้าหรือว่าทนายนิด้านะครับพาผู้ประกวดจากเวทีนางงามเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสน.ลุมพินีครับหลายคนเลยนะ และปรากฏว่ามีสองผู้เข้าประกวดที่เธอตกเป็นเหยื่อกับช่างภาพรายนี้เธอเปิดใจเอาไว้แบบนี้ครับ
พี่ผู้ใหญ่เอาผู้หญิงไปในห้องมีมีหลายคนค่ะไม่ได้มีแค่หนูกับเขาแต่ก็คือหนูพูดจริงๆว่าที่หนูออกมาพูดเป็นคนแรกเพราะหนูยอมไม่ได้ที่จะให้มันเกิดเหตุแบบเนี้ยกับผู้หญิงคนอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ เนื่องจากเขาได้รับสิทธิ์ในการเก็บเบื้องหลังอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นช่างภาพ คนเป็นร้อยคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมแล้วก็เพื่อนนางงามด้วยกันหรือว่าจะเป็นทีมงานคือเยอะมาก เขาก็ยังกล้าที่จะทำแบบนี้กับเรา ทีมของเราไม่ได้มีชื่อเสียงมากเขาอาจจะกล้าทำแบบนี้กับเรา ซึ่งกับบางคนที่ทีมที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่โตแล้วเขาเขาไม่กล้าทำแบบนี้ด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือการที่แบบ หยามเรานะคะแล้วก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่ ซึ่งตรงเนี้ยหนูก็อยากจะออกมาพูดออกมาแจ้งความให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับทีนี้ทนายนิด้าบอกว่าคือมันมีหลายกลุ่มมีกลุ่มน้องๆที่เขาอาจจะโดนล่วงละเมิดนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยโดนช่างภาพรายนี้กระทำอนาจารนี่ครับ และที่ที่ทราบเนี่ยในกองเนี่ยนะครับคุณนิด้าบอกว่า ในกองเนี่ยมีไม่ถึงสิบคนแต่มีนอกกองด้วย นอกกองที่อื่นด้วยตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การแจ้งความเพิ่มเติมต่อไปที่สน.ลุมพินีคือมีทั้งเรื่องอนาจารและก็มีทั้งเรื่องของการกระทำชำเราเดี๋ยวรอความชัดเจนต่อไปในการสอบสวนของตำรวจด้วย ผมขยับไปที่เพชรบูรณ์นะครับปรากฏว่าเพื่อนรักสองคนเนี่ยเมื่อเหล้าเข้าปากนั้นก็ระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ด้วยต้นสายปลายเหตุเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าสองคนนี้หลังจากดื่มเหล้าเรียบร้อยแล้วเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้ครับ
มีไม้ครก ครกแตกสากหม้อ แล้วก็ขวดเหล้าขาว
ยาวประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหนี่ครับมีทั้งมีดสากครกไม้เต็มไปหมดหม้อไห ดินเต็มไปหมดเลยครับทั้งสองคนดื่มเหล้าและทะเลาะกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ครับ เจ้าของบ้านเขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าเนี่ยตอนช่วงกลางคืนเนี่ยนะ ช่วงกลางวันนี่แหละไม่ใช่กลางคืนหรอกครับ ทั้งสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่บ้านแล้วก็ดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน ปรากฏช่วงบ่ายเนี่ย แฟนของหนึ่งในผู้ชายสองคนนี้โทรศัพท์เข้ามา จังหวะนั้นผู้ตายเนี่ยคนที่โดนแทงเนี่ยโดนทุบเลยนะเขาดันตะโกนแซวว่าขอได้ไหม เมียมึง ขออภัยคุณผู้ชมนะครับเขาตะโกนแบบนี้จากนั้นเนี่ยเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่พอใจ ปรากฏเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันขึ้น เธอนึกว่าจะจบแล้วปรากฏว่าไม่จบผู้ตายก็เดินไปหยิบมีดมาแล้วกลับมาแล้วตีรันฟันแทงกันสุดท้ายเธอพบว่าผู้ตายเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนแรกเขามานั่งกินเหล้ากันก่อน
สองคน
ใช่สองคนเขาน่ะมานั่งกินเหล้า
ครับ อ๋อครับส่วนเราตอนนั้นอยู่ไหนครับตอนนั้น
เราหนูทำเก็บข้าวทำอะไรกินกันเนี่ยเพราะตอนใกล้เที่ยงแล้วไงแต่ตอนทะเลาะกันนี่คือเราอะกำลังจะไปอาบน้ำแต่ยังไม่ได้อาบก็มาห้ามเขาก่อนพอดี
อ๋อ ครับ ครับแล้วสาเหตุที่เขาเริ่มทะเลาะกันเขาเริ่มจากอะไร
น่าจะไปไปแซวขอแฟนเขาแฟนเขาโทรมาคนเกิดเหตุน่ะแล้วทีนี้คนตายก็เลยบอกว่าขอได้ไหมเมียมึงอะไรประมาณเนี้ย
นี่ครับคืออาจจะอารมณ์ร้อนด้วยดื่มเหล้าอยู่ด้วยขณะเดียวกันแม่ของผู้ตายคือคุณคำพัฒน์สุขสวยก็บอกว่า ตอนนั้นน่ะช่วงเกิดเหตุกำลังทำผักอยู่ที่ตลาด ปกติลูกชายจะต้องช่วยรดน้ำผักอยู่ที่บ้านเพราะว่าที่บ้านนั้นปลูกผักใช่ไหมครับ แต่จากนั้นไม่รู้เรื่องเลยรู้อีกทีก็คือว่ามีคนโทรไปบอกครับ
คุณแม่ตอนนั้นลูกชายแกอยู่ไหนครับก่อนออกมาเนี่ยคุณแม่
นี่มารับผักอยู่สี่แยก
อ๋อมาขายผักเหรอครับ
จ้ะ
มารับผักอ๋อแล้วลูกชายไปไหนมาครับ
มัน มันก็เลย ไปทางไหนก็ไม่ได้บอกยายเลย
เลาะ อ๋อออกมาก็ไม่ได้บอกใช่ไหมครับเจอครั้งสุดท้ายตอนไหนนะ
เจอตอนเช้า
เจอตั้งแต่เช้าแล้ว
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการไล่ล่ามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรื่องราวของแพะท่านหนึ่งก็คือพี่พิสิทธิ์เนี่ยที่แกไปเป็นตกเป็นผู้ต้องหาจำเลยในคดีที่ไปฉกเพชรแล้วศาลยกฟ้อง มีอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญที่ผมตามเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น และปรากฏว่าพ่อหนุ่มคนนี้คือคุณอานันต์นะครับกลายเป็นคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาและสุดท้ายกลายเป็นแพะเราเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ
ผมเสียเวลาชีวิตไปห้าปี ต้องมาพัวพันกับคดีไหนจะติดคุกอีก
แพะมีอยู่เป็นร้อยคนแล้วเป็นคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ในท้ายที่สุดมีอยู่เยอะมากย้อนกลับไปเมื่อสักสองปีก่อนถ้าใครตามเอาให้ชัดมาเนี่ยนะครับปรากฏภาพภาพหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสพูดคุยกับคุณอนันต์เมื่อสักครู่แล้วก็คุณพ่อของน้องอนันต์คงจำกันได้เมื่อเก้าพฤษภาคมปีหกสองครับสองปีก่อนที่นี่เลยครับที่ที่สตูดิโอนี้ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ นี่คือคุณอนันต์แล้วก็ข้างๆของน้องอนันต์เนี่ยคือคุณพ่อทั้งสองคนนั้นช่วยกันที่จะดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่เขามาจับกลุ่มของอนันต์อนันต์เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน และคุณพ่อมาด้วยคุณพ่อเป็นคนร้องมาที่ผมมาที่พวกเรานี่แหละบอกมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนี่ครับคุณพ่อนั่งขวามือ เดี๋ยวเล่าย้อนที่มาที่ไปให้ฟังกันว่ามันมีคดีฆ่าคนตายเกิดขึ้นในพื้นที่ของฉะเชิงเทราแห่งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ปรากฏภาพนาทีเกิดเหตุเดี๋ยวดูต่อไปนี้ มันมีการยิงกันเกิดขึ้นสามนัดดูนะครับนี่คือโฉมหน้าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หลบเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเสื้อลายทางสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ แล้วเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งอีกมุมหนึ่งเป็นภาพวงจรปิดจะเห็นว่าจังหวะนี้ครับจังหวะนี้คนร้ายเข้ามาเสร็จเรียบร้อย หายเข้าไปข้างในด้านบน แล้วอีกครู่เดียวเท่านั้นนี่แหละครับ มันมีเสียงการยิงเกิดขึ้นสามนัด ดังปังปังปัง แล้วก็มีเสียงผู้หญิงนั้นกรีดร้องนี่ครับจุดด้านบนเป็นจุดที่มีการยิงเกิดขึ้นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสิบห้าสิงหาคมปีห้าแปด หกปีก่อนแล้วนะครับในพื้นที่ของฉะเชิงเทรา ที่สุดแล้วมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย ทุกอย่างมันก็เข้าสู่คดีความตามกฎหมายต่อไปผมย้ำให้คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ตรงนี้ หลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่อานันต์เมื่อสักครู่นี้น้องอานันต์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาเดินทางกลับมาที่บ้าน เขาเดินทางกลับมาที่บ้าน ปรากฏว่านี่คือไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับช่วงค่ำสักสองสามทุ่มเห็นไหมสิบห้าสิงหาปีห้าแปดวันเสาร์เป็นวันเสาร์คนร้ายบุกยิงคนตายหนึ่งคน อานันต์ช่วงสองทุ่มครึ่งเศษเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้านแล้วมานั่งดูบอลกับพ่อที่บ้านดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับคุณพ่อที่บ้าน ปรากฏค่ำคืนนั้นผ่านพ้นไปวันเช้าตรู่วันอาทิตย์ครับ มีตำรวจท่านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านกันเดินทางหาอนันต์ แล้วบอกพ่อว่าเนี่ย ลูกเองอ่ะไปก่อเหตุยิงคนตายเมื่อคืนนี้ใช่ไหม คุณพ่อบอกไม่ใช่พร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจอนันต์เดินออกมาจากบ้านครับและย้ำว่าพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าถึงเช้าวันจันทร์ครับ อานันต์เนี่ยไปทำงานตามปกติ มีหมายจับออกมา แล้วคุณพ่อโทรตามให้อนันต์กลับมาที่โรงงานที่เขาทำงานอยู่ ตำรวจรออยู่และแสดงหมายจับคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาครับจับกุมตัวที่โรงงาน และถูกนำตัวไปที่สภ.แห่งหนึ่งและก็ถูกคุมขังชั้นตำรวจฝากขังต่อศาลคุณพ่อคุณแม่กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อยื่นเรื่องขอประกันตัว ระหว่างนั้นเนี่ยเขาต่อสู้ในทางคดี จนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหลักฐานชิ้นหนึ่งผมยังไม่บอกว่าคืออะไรนะครับมันเป็นสิ่งที่เฉลยคดีทั้งหมดเลย สุดท้ายอัยการนั้นสั่งฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับ พอผ่านพ้นชั้นอัยการไปปรากฏขึ้นสู่ชั้นศาลน่าสนใจตรงนี้ เวลาผ่านพ้นไปตอนปีห้าแปดช่วงห้าเก้าหกศูนย์เนี่ย ศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นนะครับพิพากษายกฟ้อง ยกฟ้องให้อนันต์นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เลย ส่วนศาลอุทธรณ์หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายอัยการนั้นอุทธรณ์คดีครับกลายเป็นว่าศาลอุทธรณ์นั้นสั่งจำคุกอนันต์ยี่สิบปีครับ ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วอนันต์ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำติดคุกหนึ่งปีเศษคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถหาเงินมาขอประกันตัวได้แล้วไม่มีแล้วจริงๆครับ สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีแล้วจริงๆ ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านพ้นไปหนึ่งปีเต็มอนันต์อยู่ในเรือนจำนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเยี่ยมอนันต์สักเดือนละครั้งสองเดือนครั้งได้ ปรากฏว่าศาลฎีกา ผ่านพ้นมาช่วงปีหกหนึ่ง พิพากษากลับคำพิพากษาให้ยกฟ้องเหมือนศาลชั้นต้น อนันต์กลายเป็นแพะและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันมีจุดหนึ่งน่าสนใจมากๆคนเนี่ยตั้งคำถามกันถึงเรื่องนี้เยอะมากนะครับว่าแล้วเหตุผลกลใด อนันต์จึงกลายเป็นคนที่ต้องไปเข้าคุก เขาสู้ด้วยอะไร น่าสนใจมากๆมันมีข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูรูปพรรณสันฐานคนร้าย เนี่ยนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ดูอีกมุมหนึ่งนะนี่คนร้ายคนร้ายเห็นไหมครับขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เสื้อจะออกลายทางขาวน้ำเงินหน่อยเห็นไหมขาวน้ำเงินลายขวางขาวน้ำเงิน แล้วเดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับว่า เมื่อเปรียบเทียบกล้องวงจรปิดที่คุณพ่อ ไปหาเอาเองนะ คุณผู้ชมดูขวามืออีกรอบหนึ่งคนร้ายตัวจริงเสื้อลายขวางสีน้ำเงิน เห็นไหมครับลายขวางสีน้ำเงินแล้วซ้ายมือแต่ตรงวงกลมสีเขียวคือน้องอนันต์ครับ คุณผู้ชมดูช่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกันแล้วแกใส่เสื้อสีเขียว แล้วอนันต์เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยไอ้ตลอดช่วงที่โดนตำรวจจับกุมตัวไปในชั้นอัยการเขาไปร้องทุกที่แล้วคุณพ่อเป็นคนไปร้องด้วย ผมอยากให้ฟังดูว่าตอนนั้นเนี่ยที่อนันต์ไปร้องในทุกหน่วยงานเพื่อจะขอความเป็นธรรมของเขาเนี่ย เขาทำอะไรลงไปบ้างและมันน่ากลัวขนาดไหนทำไมคนถึงไม่เชื่อผมไปหาอนันต์มาอีกรอบนึงอยู่ที่ฉะเชิงเทราวันนี้ฟังบางช่วงจากอนันต์ดูครับ
ประกันตัว
ยื่นประกันตัวเขาให้ประกันตัวไหม
ผู้กำกับให้ตอนแรกจะไม่ให้พี่
เออ
ตอนแรกจะไม่ให้แล้วพ่อผมอย่างที่บอกไปถ่ายรูปคนร้ายคือเราแคปรูปจากจากพวกไอ้กล้องวงจรปิดไม่เป็น
เออ
พ่อก็เปิดหน้าจอแล้วก็โทรศัพท์เก่าๆเนี่ยถ่ายถ่ายรูปคนร้ายไว้แล้วก็เอารูปผมที่บ้านเนี่ยไปให้ผู้กำกับโรงพักแปดริ้วดู
แล้วแกไปขอกล้องวงจรปิดจากไหน
จากชุมชนพี่แล้วไปร้านถ่ายรูปให้เขาแบบว่าปริ้นออกมาเป็นรูป
เออ คนร้ายมันใส่หมวกกันนกกันนกกันน็อกหมวกหมวกใส่อะไรไหม
ไม่ใส่พี่เห็นหน้าชัดๆเลย
ไม่ใส่ด้วย เห็นหน้าชัดๆด้วยแล้วพอพุ่งกับเห็น
พ่อบอกว่าผู้กำกับตกใจ แล้วก็ยอมให้ประกันเขาก็ยื้อกันมาเรื่อยๆยื้อจนถึงอัยการ
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ไปร้องอัยการว่าเนี่ยผมไม่ได้ทำมาแสดงความบริสุทธิ์ใจสรุปสั่งฟ้อง
อืม สุดสั่งฟ้อง
สรุปสั่งฟ้อง
สั่งฟ้องได้กว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยนะ
ค่ะใช่ครับแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ทั้งๆที่เราก็มีหลักฐานว่าเฮ้ยเนี่ยคนร้ายอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ผมสู้ตั้งแต่ยังไม่ฟ้องอ่ะสู้ยื่นที่โรงพักพี่ไปยื่นภาคสองไปยื่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอ้โห
ยื่นกระทรวงยุติธรรมคือยื่นทุกที่ไปกับพ่อนั่งรถไฟไปกรุงเทพ ไปต่อแท็กซี่กันไปแบบเดินหากันแบบ
ซึ่งก็ต้องเอาไอ้ภาพภาพนี้ไปด้วยถูกไหม
ใช่ไปด้วยเอาหลักฐานว่าเราวันนั้นอยู่กับใครเรามีพยานใครบ้างโรงพักไม่เรียกสอบพยานเราเลยพี่
เนี่ยครับไอ้ภาพภาพนี้ที่เราเห็นด้วยกันน่ะไอ้ภาพที่วงกลมสีแดงสีเขียวอ่ะดูด้วยตาเปล่าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ไร้สติจนเกินไปคนก็ต้องดูรู้ ว่าสองคนนั้นคนละคนกัน ผู้กำกับท่านก็เชื่อในศาลชั้นต้นท่านก็ระบุเหตุผลว่ามันคนละคนกันครับ หลังจากนั้นปรากฏว่าถ้าผมคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อตอนพฤษภาคมปีหกสองอีกรอบหนึ่ง ที่รายการรายการเอาชัดของเราที่คุณพ่อร้องมาติดต่อมาที่ผมเนี่ย คุณพ่อพูดเอาไว้แบบนี้ น่าสนใจมากๆตอนที่แกไปหาตำรวจแล้วแกพยายามเอาไอ้รูปรูปนี้ไปให้เขาดูนะ มันเกิดอะไรขึ้นและแกสะท้อนเรื่องนี้เอาไว้ว่าอย่างไรลองย้อนกลับไปฟังบางช่วงนะวันนั้นดูครับ ไม่กล้าฟันธงว่าใช่ไม่ใช่ หมายถึงหน้าตาว่าใช่นันไม่ใช่นันเหรอฮะ
ไม่กล้าครับไม่กล้าในชั้นศาลเลยครับ
เหรอ
ทนายผมยกรูปให้ดู
อืม
เปรียบเทียบว่ารูปนี้คนร้ายนะยอมรับไหมตำรวจยอมรับว่ารูปเนี่ยที่ใส่เสื้อลายทางเนี่ยคนร้าย
อ่า
แล้วทนายก็ถามว่าเหมือนผู้เหมือนจำเลยไหม
เออ
ตำรวจไม่กล้าพูดตำรวจไม่กล้า
ตำรวจไม่ฟันธง
เงียบเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะคุณพ่อ สู้สู้ เสียอะไรไปบ้างคุณพ่อ
บรรยายไม่ถูก
อะไรนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบน้ำตาคุณพ่อคือคำตอบ ไม่เป็นไร วันนี้ตอนที่ผมคุยโทรศัพท์ กับน้องอนันต์ จะไปหาเพราะว่าตามความคืบหน้าในทางคดีเพราะว่าไปยื่นเรื่องที่ปปทปปชไว้ด้วย คุณพ่อเสียชีวิตแล้วครับ คุณพ่อน้องอนันต์เสียชีวิตแล้วครับ คุณพ่อมีภาวะโรคหัวใจวายเมื่อตอนช่วงเดือนตุลาคมปีหกสามตอนช่วงโควิด แกออกไปเล่นบาส ผมคุยกับแกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันแต่วันนี้เพิ่งทราบข่าวแล้วต้องเดินทางไปหาในทันทีที่ฉะเชิงเทรา แล้วตัวของน้องอนันต์ก็ต้องเดินหน้าในทางคดีนี้ต่อไปเพราะว่าคุณพ่อทิ้งจุดสุดท้ายคือเอกสารที่ไปยื่นเรื่องไว้ที่สำนักงานปปทจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่คือรูปคุณพ่อคุณพ่อเสียชีวิตแล้วครับ แสดงความเสียใจกับน้องอนันต์แล้วก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งคุณพ่อเครียดจัดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเราจะตามความคืบหน้าเอาตัวคนผิดที่เขาลากตัวคนผิดเนี่ยอานันต์ยืนยันว่าจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้เช่นเดียวกันด้วย พักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาไปตามกันต่อเรื่องราวของผับต่างๆที่เกิดขึ้นคุณศิระก็ไปร้อง รวมไปถึงเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวที่มันมีความเข้มข้นไม่แพ้กันติดตามช่วงหน้าครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ